สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำที่ 16 มีนาคม 2564 หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรกเป๊ปไม่หวังว่าลูกทีมที่ไม่ได้เลือกให้ลงสนามจะมีความสุขก่อนเกมพบกับกลัดบัคศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ในคืนนี้โดยทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับทีมสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจากเยอรมนีซึ่งเกมนี้จะกลับไปเล่นกันที่สนามกลางในเมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีอีกครั้ง โดยผลการแข่งขันในนัดแรกทีมเรือใบสีฟ้าเอาชนะกลัดบัคไปได้2-0 โดยเป๊ปได้ออกมาพูดถึงการหลุดไปจากทีมของราฮิมสเตอร์ลิงว่าในวันนี้เขาจะเดินทางไปที่เมืองบูดาเปสต์กับทีมด้วยพร้อมกับทุกๆคน ราฮิมและคนอื่นๆซ้อมและตอบสนองได้ดี ผมไม่หวังว่าลูกทีมของผมที่ไม่ได้รับเลือกให้ลงสนามจะมีความสุขและนั่นมันคือเรื่องปกติ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ฟุตบอลถูกสร้างขึ้นราฮิมในกรณีนี้เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆผู้เล่นทุกคนเคารพการตัดสินใจของผมในอาชีพของผมผมไม่เคยเจอใครมีความสุขเลยเมื่อไม่ได้ลงเล่น และพวกเขาตอบสนองได้ดีจริงๆเราพยายามจะเอาชนะเกมในคืนนี้ให้ได้และผ่านเข้าสู่รอบควอเตอร์ไฟนอลต่อไปและนี่คือเป้าหมายที่เรามี พวกเขาต้องรู้จักการรับมือกับความกดดันเพื่อที่จะเล่นในทีมนี้พวกเขาต้องมองหาแต่ชัยชนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำในเกมคืนนี้และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ผมกังวล เรารู้ว่ากัดบักจะลงโทษเราอย่างไรพวกเขามีอาวุธและมีคุณภาพที่จะทำมันได้ผมรู้ประวัติของกลัดบักแต่ผมสามารถพูดได้ทั้งหมดว่าเราจะเดินทางไปที่เมืองบูดาเปสต์เพื่อคว้าชัยชนะและผมต้องการเห็นลูกทีมของผมคว้าชัยชนะมาได้ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ ซินเชนโก้เผยดิอาสช่วยดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของแผงหลังทีมเรือใบสีฟ้าออกมา โดยอเล็กซินเชนโก้แบ็กซ้ายตัวหลักของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกกล่าวชื่นชมการย้ายเข้ามาของรูเบน ดิอาสปราการหลังโปรตุเกสจากเบนฟิก้าสามารถสร้าง Impact ให้กับทีมและช่วยดึงศักยภาพเกมรับของทีมออกมาได้มากจริงๆ ผมคิดว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เกมรับของเราแข็งแกร่งขึ้นก็คือการเข้ามาของรูเบน ดิอาสเขาสำคัญมากกับเราจริงๆ ตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาเรามีความมั่นใจในแผงหลังมากยิ่งขึ้นแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะ มันต้องชมสิ่งที่จอห์นสโตน อาร์มริกลาปอต จาวกันเซโล คายวอลเกอร์และกองหลังคนอื่นๆทำด้วยมันน่าเหลือเชื่อมากๆเหตุผลหลักที่ผมจะพูดคือเพราะพวกเขาทำงานกันหนักมากๆและมันก็ง่ายแบบนี้แหละ สำหรับผลงานในศึก UEFA Champions League ของทีมเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ เสียไปเพียง1ประตูจาก 7 เกมที่ลงเล่น ส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกพวกเขาเก็บคลีนชีทไปแล้วกว่า 16 นัด และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ เผยเรือตัดสินใจแล้วไม่ต่อสัญญาแฟร์นันดิโญเตรียมปล่อยฟรีหลังจบฤดูกาลนี้ โดยรายงานจากจอส นิโคล่านักข่าวสายฟุตบอลออกมาเปิดเผยว่าสัญญาฉบับใหม่ของแฟร์นันดิโญมิดฟิลด์จอมเก๋าชาวบราซิลวัย 35 ปี ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกขยายออกไปหลังจากจบฤดูกาลนี้ และตัวผู้เล่นเองกำลังพิจารณาย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดในประเทศบราซิล และตัวเขาเองนั้นตกเป็นข่าวกับแอตเลติโกมิเนโรทีมจากลีกบราซิล ที่มองว่าแฟร์นันดิโญเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเสริมแดนกลางของพวกเขา และแอตเลติโกมิเนโรเองก็กำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับแฟร์นันดิโญภายในปีนี้เลย และนี่คือสรุปข่าวทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ